ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูปลาถ้าน้ำ เสียมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ จะมาขึ้นมาเกาะ ครับ สาเหตุคืออะไรนะครับ น้ำเสียแล้วก็ ใส่น้ำเนี่ยน้ำใส่เยอะเกินไปนะครับเนี่ยเพราะว่า วันนั้นไม่ได้มาดูกับ คนที่ใส่น้ำนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนน้ำหมดเลย ไม่ใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ ปลามันก็จะขึ้น หัวลอยน้ำนะครับ มันจะมาเกาะอยู่ที่ผักตบนะครับ ต้องรีบเปลี่ยนเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาลอยนะครับ น้ำก็จะสังเกตน้ำก็จะเริ่มเสียนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน เขาก็จะมาลอยเกาะตามผักตบนะครับ ขึ้นมาหายใจนะครับ ลอยคออย่างนี้เลย ต้องรีบเปลี่ยนให้เร็วนะครับ เดี๋ยวปลาจะตายนะครับ จะมีการตายไหม ก็จะมีนะครับ โดยเฉพาะตัวเล็กๆนะครับ ตัวที่ไม่แข็งแรงนะครับ บ่อนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ที่จริงเนี่ยใส่น้ำไม่ต้องใส่ ครึ่งหนึ่งพอดีนะ ต้องใส่เยอะ เอาขึ้นมาลอยคอนะครับ ขึ้นมาหายใจ ตัวนี้ค้างอยู่ ผักตบเลยนะครับ ลอยค้างเลย อันนี้บ่อตัวใหญ่ นะครับ2 เดือนนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ลอยคอเต็มที่เลย นะครับ ก็อย่าลืม สังเกตบ่อของเราดีๆนะครับถ้างั้นปลาเราก็จะตายนะครับ ปลาก็จะไม่แข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ